ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม Winya พาเที่ยว มื้อนี้ได้มีโอกาสมา อำเภอหนองบัวแดงพา FC มาเที่ยวอำเภอหนองบัวแดงนะครับนะ ครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินี่เห็นไหมครับ ที่จะมาวางใดนี่ อำเภอหนองบัวแดงเห็นไหมครับอำเภอหนองบัวแดงเนาะ สีเห็นป้ายมือเลยเห็นไหมป้ายเมืองเขาเจ้าออกขวามือนี่ไปทางชัยภูมิสันวานะครับเนาะ แต่ Winya เสียออกทางซ้ายมือออกมาทางพี่นะครับเนาะ เบิ่งเด้อมันเป็นไปจังใดเนาะพี่น้อง นี่คือหยังข้างหน้าเฮาเนี่ย Winya มาจาก ขับรถมาทาง ยัง ออกมาทางปั๊มนะครับออกมาทางนี้เนาะ ตรงแยกไฟแดงตรงที่ว่า ทางแยกชัยภูมิทางแดงนี่ครับเนาะตรงนั้นแหละป๊าดผักเขาจะมาพ่นโพดแถวยิ่งนี่ไหม เป็นแหล่งที่ส่งผักบ่นี่ พี่น้อง เป็นแหล่งที่ส่งผักบ่เขาเจ้าซื้อขายกันตรงนี้เลยเนาะ ซื้อขายกันจังสี่เลยตัวนี้ คุณนะ เห็นบ่ ตลาดแรงไงเด้บุพี่น้องตลาดแรงไงเด้บุโอ้ตลาด มันเป็นตลาดครับเนี่ยตลาดเขาเจ้าอยู่นี่ ตลาดสดนี่เทศบาลหนองบัวแดงนี่ครับตลาดหนองบัวแดง นะครับนะ แสดงข้างหน้าผมนี่จะเป็นที่ว่าการอำเภอแน่นอนพี่น้องเห็นวับวับแบมแบม เห็นแบมแบมวับวับ นะครับนะ โอ้ยใหญ่แท้อำเภอเขาเจ้ากวงขวางแท้ ยังบขสบ่นี่พี่น้องบขสหรือยังไงนี่เนาะ สิแมนอยู่ดอก เห็นไหมครับพี่น้องอยู่ข้างหน้าผมนี่ ว่าที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดง นะครับเนาะ สาธุหลวงพ่อพญาแลเด้อชัยภูมิเฮานะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุออกทางซ้ายมือพี่น้องผมเลี้ยวซ้ายมือนะครับเด้อ เลี้ยวซ้ายมือเนาะ เลี้ยวซ้ายมือเลี้ยวซ้ายมือ ครับ มาตรงหน้าอำเภอ ที่ว่าการอำเภอผมเลี้ยวซ้ายมือมาเลยครับเด้อ จังไหนกะ Winya บ่ท่านหูนะว่ามีซอยใดตอกใดเนี่ยนะครับนะค่ะ เริ่มจากหน้าอำเภอออกมานี่แหละ Winya ก็ได้เลี้ยวซ้ายมือนะครับเนาะ นะครับเนาะ ครับ นี่ทางนี้ นี่สถานีตำรวจภูธรหนองบัวแดงนี่ครับเนาะออกมาทางนี้ล่ะ อำเภอครับไอ้นาสพอนะครับ หนองบัวแดงออกมานี่แหละครับเลี้ยวซ้ายออกมาทางพี่ นะครับเลี้ยวออกมาทาง เลี้ยวซ้ายออกมาหน้าอำเภอมานี่นะครับ ตรงมาในด้านนี้เนาะ มีของขาย มีอย่างนอกหมักท่านติหมักส้มเขียวหวานส้มจี๊ดบ่ส้มเขียวหวานเนาะ ที่นี่ ออกมาทางผีก็มีตลาด Winya ก็บ่ทันฮู้เนาะเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนะกับ Winya นะครับติดตามเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะ นี่หยังนี่อยู่ข้างหน้า Winya นี่ อยู่ซ้ายอยู่ขวามือนี่ เบิ่ง โอ้สำนักงานเทศบาลอำเภอหนองบัวแดงครับอยู่นี่เนาะ ครับผมครับผม นี่เทศบาลออกมาทางเทศบาลมานี่นะครับออกมาทางเทศบาลมานี่ละ ครับผม มาเรื่อยๆครับนี่ ตลาดเขาเจ้ามาสิตำรวจมาสิ ไม่อย่างน้อนี่เฮ็ดคืองามแต่ นี่คือหยังบ่ฮู้นะพี่น้องปิดอยู่เนาะปิดบ่ทันเปิดบริการอยู่นะครับนะ ครับ มาเรื่อยๆอยู่นะครับมาเรื่อยๆ ครับไปเรื่อยพี่น้องตลาดเขาเจ้าจะอยู่ทนแน่ๆค่อยว่ากันเนาะ ครับว่าหันกับผ่านมาเรื่อยๆนี่นะ ตลาดเขาเจ้าอยู่โซนพี่ละซ่อมเบิ่งเนาะ ครับผม ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆโอ้ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมัน โอ้มีทางแยกยังอยู่ข้างหน้าไปเบิ่งติดตามไปเบิ่งครับนะ ว่าแยกยังอยู่ข้างหน้าแน่นะครับเนาะ แยกกันไปช่างใดแน่ ตลาดเขาเจ้าสิอยู่ด้านในพุ่นล่ะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปเบิ่งเนาะ กลับไปเบิ่ง ครับเนาะ กลับไปดูสิ มีแยกอยู่ข้างหน้าบ่มีไฟแดงครับมีแต่แยกวัดใจนะครับเนาะ แยกวัดใจกัน นะครับแยกวัดใจกัน ทางนี่ไปจังไดเนาะพี่น้องเนาะทาง บ่ฮู้ข้อมูลนะครับเนาะพี่น้อง แยกทางนี้เขาเจ้ามาทางนี้มาจากทางใดมาจากไสเนาะบ่ทันฮู้เนาะ เอา Winya เลี้ยวซ้ายแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวซ้ายออกไป ครับ เลี้ยวซ้ายมาทางพี่ออกมาทางพี่ เขาเจ้าสิว่าหยังแน่ออกมาทางพี่มีหยังแน่เนาะ ครับผม วังม่วง ลาดใต้โรงเรียนอย่างนี้ครับ เอาพี่น้องตามคลิปเนาะชมมานำกัน ชมมานำกัน หันหน้ามาทางพี่ พ่อมาเจอ หน้าอำเภอกับหน้าสพอตรงมาเรื่อยๆก็มาเจอแยกนะครับ พอมาเจอแยกปุ๊บ Winya เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางพี่เนาะออกมาทาง จากทางใดเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับเนาะ มาทางนี้ โรงเรียนบ้านราชใต้นะครับมาทางนี้นะครับเนาะโรงเรียนราชใต้นะครับ มาทางนี้มาทางนี้ วัดอะไรวัดหนองบัวแดงหนองบัวแดงนะครับนะ วัดหนองบัวแดง โอเค ครับออกมานะครับออกมา ทางอำเภอทางนั้นออกมา ก็หักซ้ายมาเจอแยกก็หักซ้ายออกมาทางพี่ซ้ายครับเจอไฟแดง เนาะเจอไฟแดงเจอไฟแดง ไฟแดงข้างหน้าเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเนาะ Winya ไปพาไปเบิ่งเนาะ
ค่ะเอาเดินต่อทุกส่งมาให้หนูหน่อย
ครับผม เห็นว่าเกษตรสมบูรณ์ตรงไปนะครับเกษตรสมบูรณ์ใช่ผู้บอกขวามือนะครับเด้อ เรื่องคานะครับเนาะไปเบิ่ง ครับนี่อำเภอหนองบัวแดงนะครับเด้ออำเภอหนองบัวแดงนะครับนะ ครับอำเภอหนองบัวแดง ครับ มาติดตามเบิ่งพี่น้อง อำเภอหนองบัวแดงสิเป็นจังไดเนาะ นี่เห็นบ่ อำเภอหนองบัวแดงนี่แหละครับนะครับผม เดี๋ยวWinyaสิพาบ่แม่นพาครับ สิไปเขาในตรงไปก่อนนะครับไปทาง พาตลาดเข้าไปก่อนเนาะว่าเป็นจังไดเนาะตลาดนะครับเนาะเป็นจังไดแน่ หันออกขวามือ ออกทางขวามือWinyaไปนี่สิไปชัยภูมิได้นะครับเนาะชัยภูมิได้โอ้หนังงามเขาเจ้าเฮ็ดงามแต่ครับ สุดยอดเลยนะครับผม นะครับWinyaสิตรงไปทางพุ่นนะครับตั้งข้างหน้าทางอำเภอ เกษตรสมบูรณ์เนาะหันหน้าไปทางพุ่นนะครับนะ สี่แยกหนองบัวแดงนี่เห็นไหมเห็นป้ายว่าพี่น้องสี่แยกหนองบัวแดงครับ นี่เด้อWinyaสิติดอยู่ไฟแดงตรงนี้เนาะสี่แยกหนองบัวแดงนะครับนะ เลี้ยวซ้ายมือไปทางไหน ก็สิไปทางตลาดสดเนี่ยเห็นปะ นะครับนะ นะครับบ่ว่ากันพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งสิเป็นไดเนาะ ครับรถไฟแดงมาแล้วครับรถไฟแดงมาแล้ว ยาวๆมาเลย โอ้ ออกมาทางพี่ครับออกมาทางตรงไปทางเกษตรสมบูรณ์ทางบุญใด เอ้ยWinyaสิเลี้ยวขวาเข้าไปได้บ่พี่น้อง บ่แน่ใจเนาะ แต่เบิ่งกันครับมันเป็นสวนทางบ่ นะครับเนาะ ได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะเอาWinyaสิเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปขวามือไปทาง เข้ามาทางตลาดดีกว่าเนาะไปเข้าไปเบิ่ง ครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาบอกผิดบอกถูกพี่น้อง หลงซ้ายหลงขวาแหละ <laughs> หลงซ้ายหลงขวาในพี่น้องอ่ะ คราวนี้ก็ในตลาดครับหันหน้ามามุ่งหน้ามาตลาดเลยนี่อำเภอหนองบัวแดงนี่ โอ้ก็เจ้าเฮ็ดหม่องจอดรถให้เลยครับเลนวิ่งสองเลนเลยเด้นี่ รถไม่มีขวางทางแน่นอนที่จอดรถเขาเจ้าเห็นบ่ความเรียบร้อยนี่คือให้หม่องจอดรถได้เลยเห็นบ่ตีเส้นให้จอดรถได้เลยครับเห็นบ่ ขับรถเข้าไปจอดในช่องปั๊บปั๊บปั๊บรถวิ่งก็วิ่งนะครับบ่ได้มีจอดขวางถนนเด้ เห็นบ่โน่นน่ะ ถอยชนฟุตบาทตึกเลยนะ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง โอ้โตโต เป็นไงครับเขาเจ้าความเรียบร้อยเนาะแต่ตามเพื่อเขาเจ้าก็สิ แต่งกันไปนะครับก็เฮ็ดกันไปเนาะ น้ำเต้าหู้โอ้พี่ตลาดที่นี่แหละเห็นบ่ตลาดของกินของใช้ ทุกอย่างกับข้าวแรงนี่พี่เบิร์ดล่ะพี่น้องบ่อึดบ่อยากเลยเจ้า หัวมือWinyaกับตลาดนะครับซ้ายมือตลาดตลาดสดเทศบาลนี่ครับนี่ได้ นะครับเนาะ ครับย่ำมาว่ากันนะรถหลายนะย่ำแรงนะครับเนี่ยตลาดของอยู่ของกินเขาเจ้า นะครับนะ ตลาดของอยู่ของกินเขาเจ้าเนาะ ครับผม กะแออัดธรรมดาพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วง รถเนาะช่วงรถ ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเนาะ ของอยู่ของกินเป็นได้เพียบภาพ จ้ะของขายของอยู่กินเขาเจ้าก็บ่มีแมสด้วยนะครับมีบางคนก็บ่มีแมส เอา ครับผม เบิ่งเงินไป ครับนี่ตลาดบขส.อันนี้บขส.อยู่ทางซ้ายมือ Winya นี่นะครับเนาะบขส.บขส.เอาเดี๋ยวก็เบิ่งในบขส.จักหน่อยพี่น้องบขส.เนี่ยสถานีขนส่งนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ น่ะสถานีขนส่งนี่ เห็นบ่นี่ ผู้โดยสารอำเภอหนองบัวแดงนี่เห็นบ่ นะครับ Winya เป็นไงผ้ามาเลย ลุยเลยเขาเจ้าจักให้ ย้อนบ่ย้อนได้สอนนี่ Winya ลุยอย่างเดียวครับบ่ไปยัง เพื่อ FC จะได้รู้เนาะบขส.เขาเจ้าอยู่จังใดนี่ ลุยมาเลย นะครับ นี่ครับอำเภอหนองบัวแดงเนี่ย
แม่นั่นรถโรงเรียนหนูใช่ไหมอ่ะ
มาอย่างนี้เลยครับเดินมาตามออกมาตรงนี้เลย
แม่ แม่
ออกมาทางพุทธนะครับรอบมานี่ครับออกคนบขส.ขนส่งมานี่ครับ ตรงมาทางนี้เลยเนี่ยออกมาในด้านนี้นะครับก็เป็นตลาดนะครับตลาดบขส.เขาเจ้ากับบ่ใหญ่ครับน้อยๆครับเป็นอำเภอ นะครับเนาะ ก็ธรรมดาเพราะเป็นอำเภอเขาเจ้าก็ บ่ได้ใหญ่มากมายนะครับเนาะ แต่ตลาดเขาเจ้าก็ใหญ่อยู่ครับตลาดเขาเนาะก็ใหญ่อยู่ นะครับเนาะ ออกจากบขส.มา Winya ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายไปอีกทีนึงครับ ไปติดตามว่ามีอย่างแน่ทั้งนี้นะไปเบิ่งครับผม ธนาคารออมสินครับธนาคารออมสินอยู่นี่นะธนาคาร ตลาดเสื้อผ้าอยู่นี่ครับอยู่ขวาซ้ายมือเลยนี่มาซ้ายมือ Winya เลยครับ กา FC ทั้งหนองบัวแดงเด้อ ตอบคอมเมนต์ Winya เลยเด้อเป็นยังไงครับ เอา Winya เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเส้นทางสิไปจังใดนั่นนะครับเอาเลี้ยวซ้ายไปทางพี่นะครับ ทางที่มีอย่างแน่นะครับเนาะเป็นยังไงแน่นะครับเอา เนี่ยรถแถวชัยภูมิแถวอีสานสิมีแบบนี้มีสามล้อแบบนี้นะครับเนาะเป็นสีฮอตฮิตกันเนาะ อันใดนี่ที่ประการอำเภออ๋อที่ประการอำเภอครับ หันหน้ามาทางที่การอำเภอคือเก่านะครับเนาะ Winya เอาหักใส่ทีนึงนะครับเนาะ นี่ที่ประการอำเภอหนองบัวแดงนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงครับผมเลี้ยวซ้ายออกมา นี่ ปุ๊บโอ้ ยาวอาลาดเลยทีนี้ รถเพียบเพราะว่าเป็นตลาดแรงนะครับช่วงนี้ก็ เวลา5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง5 โมงกว่าแล้วเนาะ ครับพี่น้องกับประชาชนก็สิมาจับจ่ายใช้สอยนะ ของอยู่ของกินนะครับเนาะ เนี่ยโอ้เขาจะมาว่างของขายแบบนี้เลยครับเป็นบูธเลยเฮ็ดเป็นบูธหรือว่างแบบนี้เลย เนี่ยว่างแบงสิเลยครับ พี่น้อง Winya อยากลงไปอยู่แต่แห่งบ่สะดวกนะครับเพราะว่าที่จอดรถอาจสิลำบากหน่อยนึงเนาะ ครับผมเนี่ยมีของขาย หอมแดงหอมแบงมาหลายแท้ มีตู้แช่ โอ้ของขายผักบุ้งของ ปกแฟงก็มีพี่น้องโอ้พูดอ่ะ เอาเพียพักยังนี่กำลังกำตำมือ เต็มกำมือเขาจะเอาเต็มกำมือนะครับนะ พูดอ่ะของขายว่างขายได้บนฟุตบาทสิเลยครับเขาเจ้าก็ โอเคเขาจะเปิดให้คนเนาะเปิดให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายเนาะ ขายแบ่งปันกันไปเนาะตลาดนะครับเนาะ แบ่งปันกัน แบ่งซื้อแบ่งขายกันนะครับเนาะ ครับผม อันนี้เป็นยังโรงเรียนเนาะโรงเรียนอนุบาล ชุมชนหนองบัวแดงนะครับเนาะ ครับ เป็นญาติตรงไปพุ่นมีอย่างบ่น้อนะครับ เอาลองดูพี่น้องเนาะเดี๋ยวตรงออกไปทางพุ่นเบิ่งเนาะ ตรงไปออกว่าเป็นเส้นชัยภูมิล่ะนะครับเนาะเดี๋ยวติดไฟแดงนิดนึงนะครับเนาะ เข้าบางงาน Winya ก็มาทางนี้ล่ะครับที่เลี้ยวออกมาเส้นนี้ออกมาใน Winya ก็เลี้ยว เข้าไปในตลาดก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าตลาดก็หักเข้าไปในบขสนะครับ เดี๋ยว Winya ติดไฟแดงอยู่ ตรงแยกเนี่ยแยก เนี่ยเขาเรียกแยกเนี่ยหนองบัวแดงนะครับแยกหนองบัวแดงนี่เนาะครับผม เดี๋ยว Winya ที่ตรงไปทางพุ่นนะครับออกไปทาง ชัยภูมิเบิงนะครับว่าสิจักกิโลไปหอชัยภูมินะครับ กำลังเบิงอยู่ว่า Winya สิหันรถไปทางใดสิออกไปทางเกษตรสมบูรณ์ด้วยสิ เราไปทางชัยภูมิดีนะครับนะเดี๋ยวคอยติดตามมึงกันนะ ครับผม ตามไปดู กะรถกระหลายพี่น้องย่ำแรงก็เจ้าก็สิจับจ่ายใช้สอยเนาะหาเพื่อนสิเลิกงานกลับบ้านกับซองเนาะ ครับผม เป็นไฟแดงนะครับอยู่นี่เนาะเป็นไฟแดงนะครับนะ ครับผม เทโก้โลตัสก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เทโก้โลตัสนี่ก็จะพี่ละ นะครับตรงไปเบิงตรงไปเบิงครับ ตรงไปเบิงตรงไปเบิงนะครับ ออกมา ทางเทสโก้โลตัสนะครับเนาะออกมาเส้นนี้เนาะ ครับ นี่ป้อมตำรวจเด้อครับป้อมตำรวจที่อยู่นี่เนาะป้อมบริการประชาชนอยู่นี่นะครับเนาะ ครับ Winya ออกมาเส้นนี้นะครับออกมาเส้นนี้ เทสโก้โลตัสเนาะข้ามเข้ามาทางหน้าเทสโก้โลตัสนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเส้นทาง ไปจังใดเส้นนี้ชัยภูมิสิไปจักกิโลบ่ทันได้เห็นนะครับเนาะ แต่พี่น้องค่อยตามไปเบิ่ง Winya หันหน้าไปทางลูกศรสีบอกว่า ชัยภูมินะครับเด้อออกมาเส้นไหนนะครับเด้อเส้นมาทางนั้นเลย นะครับ เป็นจังใดแน่ โอ้ภูเขาลูกนั้นจึงพึ่งยุ่งนานี่ขึ้นภูสะไดเนาะพี่น้องเนาะ ชัยภูมิ49กิโลพี่น้อง ชัยภูมิ49กิโล35ครับ ปั๊มคาเทค เอาดิ Winya สิกลับรถกลับนะครับยูเทิร์นรถกลับเนาะ ครับผมยูเทิร์นรถกลับกันแล้วกันนะครับเนาะ จากป้ายหนองบัวแดงภักดีชุมพล เกษตรสมบูรณ์เนาะเราจะออกซ้ายมือนะครับเนาะ เขาออกไปทางซ้ายมือนะครับเนาะห้องเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ แล้วออกขวามือนะ มีไฟแดงนี่ครับกลับรถมาแล้ว Winya กลับรถมาแล้ว Winya จะกลับรถออกไปทาง
อะไรกันคะ
อำเภอ
ยังไม่ได้
เกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับผม ก็เป็นอำเภอที่ ก็บ่ได้ว่ากว้างขวางครับแต่เมืองเขาเจ้าก็ใหญ่เด้เมืองเขาเจ้าใหญ่นะครับเนาะ ผมมักหม่องใดว่าผักเขาเจ้าจะมาว่างขายแบกระดินแล้วก็ว่างน้ำฟุตบาทนะครับเนาะ <laughs> ผมมักเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ครับบรรยากาศจังซี่บ้านๆเฮาเนาะ ก็คือว่าง่ายว่าประชาชนหรือเกษตรกรที่ปลูกผักขาย หรือปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยสามารถที่เอามาขายได้เลยนะครับเนาะเอามาขายในตลาดทางใดเลยเสียแบบนี้ไหมครับนะ คือบ่ยากค่ะคือเขาเจ้าก็ซอยประชาชนเนี่ยเนาะเป็นตลาดที่ เปิดให้พี่น้องมาจับจ่ายใช้สอยกันได้มาขายได้ ชาวบ้านปลูกผักนี่ก็มาขายกันโอเคนะครับ ตอนนี้Winya ก็สิเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปทาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับผมไปทางเกษตรสมบูรณ์ ครับผม รถเขาเจ้าก็กำลังติดนะครับเพราะว่ามันเป็นเวลาที่ เขาเจ้าเลิกงานนะครับเนาะเขาเจ้าเลิกงาน รถขอนแก่นที่ยุ่งหน้าผมเนี่ยขอนแก่นได้มานี่ก็ได้ <laughs> ใช่ผม นะครับเนาะเขาเจ้าก็มาไกลนะครับนะ
หนูฉีน้ำชี
ครับ
ไม่เอาแว่นตามาใส่
เห็นบ่ป้าย บอกบ่งบอกเห็นบ่นี่ ก่อน
แว่นตา
หนองบัวแดงเห็นบ่ครับเห็นบ่ ครับผม เอาดูนะสีเลี้ยวขวานะครับสีเลี้ยวขวา ไปทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ครับผม ออกทางผีเลยเลี้ยวขวาเลยนะครับผ่านลานรถครับ เนาะตลาดเขาเจ้าใหญ่อยู่ทางซ้ายมือนะครับเด้อตลาดเขาเจ้าสิใหญ่อยู่ทางนั้นนะกว้างขวางทางนั้นนะครับนะ ครับ
ไปนะคะ
ครับผมเนี่ย Winya สิตรงไปครับออกทางเกษตรสมบูรณ์นะครับนะ ครับผมง่ายๆตลาดเขาเจ้าทั้งซ้ายมือไปละตลาดเขาเจ้าอยู่ทางพีนะซ้ายมือไปนะครับเนาะ ตลาดเขาเจ้าใหญ่อยู่ครับเนาะ ใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียวมีปั๊มน้ำมันมีปตท.มีคาเทคมี พี่ๆมีบางจากนะครับเนาะ ถนนพระเจ้าก็โอเคนะครับเนาะ ก็ ถนนเขาเจ้ากำลังก่อสร้างนะครับช่วงนี้กำลังก่อสร้างกำลังขยายถนนเลย ผมว่าอนาคตเนี่ยเขาเจ้าต้องขยายถนนกว้างขวางแน่นอนนะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันเขาเจ้าสิพัฒนาแต่ละอำเภอเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับ นี่ปั๊มปตท.ครับปั๊มปตท.อยู่นี่เห็นไหม มีคือกันเบิดนะครับเนาะ Winya สิมุ่งหน้าออกทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับเพิ่งถนนหนทางเขาเจ้าสิมุ่งหน้าไปทางพุ่นเป็นยังไงแน่ นะครับเนาะ ครับลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะขยายถนนอยู่โอ้พี่โรงพยาบาลนี่ทั้งพี่น้อง โรงพยาบาลเขาเจ้าสิอยู่ เป็นโรงพยาบาลบ่แม่นครับโรงพยาบาลนี่ลิ ครับนี่โรงพยาบาล นี่ครับพี่น้อง นี่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนองบัวแดงนี่พี่ครับเนาะ ครับครับโรงพยาบาลหนองบัวแดงนะครับเนาะ ครับพี่ โอเคในทางเขาเจ้ามาแถวนี้เนาะครับเนาะ เนี่ยบ้านเมืองเขาเจ้ากำลังสิพัฒนาออกมาทั้งปีแล้วครับกำลังขยายถนนเนาะวอลซื้อก็ยังขยายถนนนะครับเนาะ อีกบ่โดนครับปีหน้านี่กว้างขวางเลยถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ คัน FC เดินทางมาหนองบัวแดงช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับถนนกำลังก่อสร้างอยู่นะครับเนาะ วิว ข้างๆข้างหน้าเห็นปะ งามภูเขางามทางซ้ายทางขวามีเบิดพี่น้องภูเขาโอบล้อมด้วยภูเขาเนาะ ครับ โอบล้อมด้วยภูเขาเลยนะครับเนาะ สวยงามเลยครับ อำเภอหนองบัวแดงนะครับเนาะ พา FC มาเที่ยวชมอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ ตอนนี้ Winya กสิมุ่งหน้ามาทางออกมาทางเกษตรสมบูรณ์เนาะครับผมเกษตรสมบูรณ์ นะครับเนาะ พี่อำเภอเขาเจ้าใหญ่ขึ้นมาพี่ละครับขยายมาพี่เลย พี่ละครับอารามชามเลยงามๆเลยนะครับนะ ครับผม งามอารามชามนะครับเบิ่งวิวงามพี่น้องทางขวามือเนาะ ครับ ก็สิเริ่มเป็นหมู่บ้านแล้วครับเริ่มเป็นหมู่บ้านอันนี้ยังออกมาแล้วล่ะนะครับเนาะพอเลยออกมาทางพี่แล้วเป็นหมู่บ้านนะครับ คือเป็นกันในเขตอำเภอนะครับเนาะก็คือในเขตอำเภอเนาะ แต่ผมมักตรงที่ว่า ซ้ายมือมีภูเขาขวามือมีภูเขา เพราะว่าหน้าหนาวสิหนาวก็ อำเภอทั่วไปที่ว่าบ่มีภูเขาบ่ภูเขาในอากาศสิเย็นแม่นบ่ครับเนาะ อากาศสิเย็นเนาะ อากาศมันจะเย็นๆนะครับเนาะ ธรรมชาติไป ในบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็เวลา5 โมงแลงแล้ว Winya อยู่อำเภอหนองบัวแดงอยู่เลยนะครับเนาะ ครับจังหวัดชัยภูมิ มุ่งหน้า ตอนนี้กำลังหันหน้า ไปสู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับผมเดกเกษตร ครับข้างภูเขียวออกบ้านขอนแก่นพุ่นละครับสิฮอดขอนแก่นคำซำใดฮอดบ้าน Winya เนาะ ก็สิคำจักหน่อยอยู่พี่น้องก็บ่เป็นหยัง แต่คือจะ Winya พา FC มาเที่ยวค่ะ ได้ความรู้แล้วก็มีความสุขนะครับติดตามช่วงว่างๆก็ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวเนาะ ครับผม ก็ ชมกันไปนะอุดหนุนกันไป คือ ให้กำลังใจกันไปนะครับเนาะ ครับผมเนี่ยถนนเส้นนี้ก็ออกไป อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะจากหนองบัวแดงเนาะครับผม ครับ Winya พาเที่ยวกับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม Winya พาเที่ยวเนาะ วันนี้พามาชมอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ ครับผม ก็ บ่มีอย่างหลายครับก็มุ่งหน้าไปอำเภอเกษตรสมบูรณ์แล้วก็สิกลับบ้านเนาะครับผม ก็ขอติดตามคลิปต่อไปว่า Winya สิพา FC ไปเที่ยวไสนะครับเนาะ ครับผมก็ค่อยติดตามกันต่อไป แล้วก็ ให้กำลังใจ Winya กันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Winya กล่าวคำว่า สวัสดีมีชัยครับผม